สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเจมส์ อัดสดเช่นเคยนะครับวันนี้พามาชมผานแท้ตาเสือไฮโบลอนนะครับ เหล็กแข็งใบสีฟ้า เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปถ่ายกันดูว่าจะกินดีกินดินดีแค่ไหนนะครับแล้วก็จะพลิกดินดีขนาดไหนนะครับ วันนี้จะพาไปชมการไถผานบุกเบิกทั้งสองแบบนี้นะครับโดยการ ไถโดยดินร่วนทราย หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นดินหินลูกรังหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่า ไถ เข้าดินพลิกดินได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับที่แปลงนี้ก็จะเป็นดินร่วนทรายนะครับก็จะถ่ายเข้า ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จะเป็นพื้นที่ แปลงมันที่ขุดออกไปนะครับก็จะมีต้นมัน ก็ถือว่า เข้าลึกสวยงามนะครับ เกียร์ถ่ายก็จะเป็นเกียร์หนึ่งเลยนะครับสำหรับ การถ่ายรอบนี้ แล้วแต่ดินถ้าดินมันค่อนข้างจะเหนียวก็ต้องใช้สโลสามหรือสโลสี่ไถนะครับ ถ้าดินมันไม่อันนี้มากก็สามารถไถเกียร์หนึ่งได้นะครับแล้วแต่กำลังรถแต่ละคันด้วยครับ สวยงามนะครับสำหรับ การใช้ผานตาเสือไฮโบลอนไถนะครับ เจอสายน้ำหยดก็สามารถตัดขาดนะครับไม่มีพัน ความคมก็ถือว่าคมในระดับ ที่ว่าตัดสายน้ำหยดขาดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าถ้าเป็นดิน แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับการ ไถ ไถใช้ใช้ผานนี้ไถนะครับถ้าเป็น หญ้าเก่าก็จะมีติด ผานลูกแรกบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับสำหรับใบกลม มันก็จะมีอูดบ้างนะครับ นี่ครับดูภาพสโลช้าๆ เข้าลึกมากนะครับ ต้องมีอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ เนี่ยสายน้ำหยดก็ขาดหมดนะครับถือว่า สุดยอดนะครับสำหรับผานตาเสือไฮโบลอนมีความคมแข็งแรงนะครับ จากที่ผ่านมาที่ใช้มาลองใช้เทสมานะครับ ยี่สิบสามสิบ ไร่ ก็ ยังไม่ยุบไปยังไงนะครับจะดูแนวคมผานเพราะว่าผานตาเสือ คมจะอยู่ด้านหน้านะครับแต่เวลาใช้ไปคมมันจะลบลงเรื่อยๆแล้วคมจะมาอยู่ด้านหลังผานนะครับสังเกตจะมีขาวๆตรงขอบผานนะครับ วิธีการตั้งผานบุบนะครับ เราก็ต้องดูแปลงดูดูดินแต่ละดินด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง คลิปนี้ผมก็จะตั้งสปริงหลังสุดขึ้นสุดเลยนะครับ เพราะว่า เป็น อ่าผานคัดท้ายใหม่ด้วย ก็ต้องตั้งให้มันตึงเข้าไว้นะครับ มันจะได้ไม่เข้ามาก แล้วก็เป็นผานใบใหม่ด้วย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการถ่ายดินร่วนทราย เข้าลึกมากนะครับ แค่แค่เข่าเลยนะลงไปในร่องนะครับ เข้ามิดมิดผานเลย ผานก็จะเป็นผานยี่สิบหกนิ้วนะครับ ทั่วไป ไซส์มาตรฐานนะครับ มันจะมียี่ยี่สี่ยี่หกยี่แปดนะครับ แล้วแต่คนใช้ ใบยี่แปดก็จะหายาก แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ใส่กับพวก รถไถสองเพลานะครับ ยี่หกก็ไซส์มาตรฐานนะครับใส่สองเพลาได้เพลาเดียวได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมา ดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ให้ลองดินกับดิน ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวลูกรังหินนะครับ นี่ก็จะเข้าประมาณนี้เลยนะครับ รอยแรกเปิดงาน ถือว่าเข้า เข้าลึกอยู่ครับ แต่ก็จะเข้าน้อยกว่าดินร่วนทรายเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นแบบแรกอันนี้จะเป็นแบบแปลงที่สอง ไถกับดินเหนียว แล้วก็เป็นดิน ลูกรังหินนะครับ ระดับความลึกเข้าก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ แล้วแต่บางที่ รอยแรกยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ก็ถือว่าผานตาเสือไฮโบลอนเหมาะกับทุกสภาพดินนะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งดินร่วนทรายและ ดินลูกรังนะครับ ถ่ายกันนี้ก็จะเป็นสโลสี่นะครับ ก็จะเป็นใช้เกียร์ เกียร์เต่าโลสี่ เพื่อที่จะได้ให้มันฟรีช่วยเข้าลึกช่วยนะครับ ถ้าเกียร์หนึ่งก็มันจะหนักเครื่องไปหน่อยนะครับ แล้วก็ จะใช้เวลาถ่ายค่อนข้างที่จะนานกว่านะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจมส์สดเช่นเคยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ